สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับ คลิปนี้มาแสดงความยินดีกับชาวนาทุกคนทุกท่านครับ3 ธันวาคมนะครับ เงินเข้าบัญชีชาวนา รับเงินหมื่นไปหลายคนแล้วนะครับ ตั้งแต่เลย6 ทุ่มของวันที่2มา เขาก็นับเป็นวันที่3 ธันวาคมนะครับก็มีท่านผู้ชมทางบ้าน ก็คอมเมนต์มานะเล่าให้ฟังว่า เงินเข้าแล้วมีหลายธกส.หลายสาขาแล้วครับที่โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรชาวนา เวลาได้เรียกกันนะครับตี 1ตี 2ตี 2กว่าๆก็มีโอนแล้วนะครับ ทางร้อยเอ็ดครับพี่น้องทางร้อยเอ็ดบอกว่าได้แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นสาขาไหนยังไม่ทราบเพราะว่า เห็นคอมเมนต์มานะว่าร้อยเอ็ดได้แล้วนะครับ ก็ ชื่นชมครับ อำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามก็มีคนได้เงินแล้วแล้วก็คอมเมนต์มา แสดงความยินดีด้วยนะครับ อำเภอปาปาก จังหวัดนครพนมก็ได้รับโอนไปหลายรายแล้วครับ ยินดีด้วยครับธกส.สาขาบ้านดุงครับจังหวัดอุดรธานี นะครับก็ได้เงิน นะ ก็ยังมีหลายคนอยู่ที่ได้จังหวัดอื่นๆอีกนะครับยังไม่ไปดูคอมเมนต์ในคลิปก่อนๆที่เราทำไปแล้วนะครับ ก็วันนี้3 ธันวาคมแล้วนะครับวันนี้ยังไม่สว่าง ตอนนี้ แต่ช่วงตี 1ตี 2ที่ผ่านมามี พี่ๆน้องๆเกษตรกรชาวนาที่ชมช่องของเราที่เป็น เรียกว่าเป็นคนที่ชื่นชอบช่องตองพรพรหมก็ คอมเมนต์มาว่าได้รับเงินนะครับ สำหรับที่ใดได้รับเงินนะครับ คอมเมนต์มาให้เพื่อนๆได้รู้จักบ้างครับว่าอยู่อำเภอไหนจังหวัดอะไร นะครับ ได้รับเงินจากธกส.สาขาไหน นะครับคอมเมนต์มาให้เพื่อนๆแสดงความยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้มี หลายท่านแล้วครับที่คอมเมนต์มาว่าได้เงินนะครับ ก็มีมหาสารคามนครพนมอุดรธานีร้อยเอ็ดนะครับ แต่ที่กล่าวถึงนี่ไม่ใช่ว่าจะได้ไปเต็มพื้นที่นะครับได้เป็นบางส่วนนะครับก็มีคนจากจังหวัดร้อยเอ็ดคอมเมนต์มาว่าได้อำเภอชื่นชมจากสารคามบอกมาว่าได้ปาปากนครพนม บ้านดุงอุดรนะครับ ที่อื่นถ้าใครมีเงินเข้าบัญชีไร่ละ500รายแล้วไม่เกิน20ไร่สูงสุด 10,000 บาทแล้วก็ คอมเมนต์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยครับเพื่อนๆจะได้แสดงความยินดีด้วยนะครับ สำหรับผู้ได้เงินแล้วก็แสดงความยินดีครับ สำหรับผู้ยังไม่ได้ก็ลุ้นไปเรื่อยครับเพราะว่าเวลาโอนเนี่ยเขาโอนทั้งวันทยอยโอนบางคนได้เงินทุ่มหนึ่งสองทุ่มนะครับบางคนได้บ่ายสามบ่ายสี่นะ แต่วันนี้วันที่3นี่ได้แต่กลางดึกเลยตี 1ตี 2ได้มาแล้วหลายคนนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคลิปนี้ พักไว้เพียงเท่านี้ก่อน มีอะไรคืบหน้าใหม่ๆจะมาอัปเดต อยู่เป็นประจำครับ สวัสดีครับ